นี่ครับซี่โครงลงเตาแล้วครับโอ้เพื่อนๆดูครับ นี่ทานอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ซี่โครงครับ ต่อไปก็ ปิดฝาครับ ชิ้นที่หนึ่งลงไปก่อน สวัสดีครับทุกคนครับนี่ครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้วัตถุดิบของครับเออซี่โครงยักษ์ครับนี่เดี๋ยวเราจะมา ทำซี่โครงหมูย่างกันครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยเดี๋ยวไปมัดกันครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับเป้งๆ ไปครับ มาครับมัดกันเลยครับ อย่างแรกครับน้ำมันพืชครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลครับ ผงปรุงรสครับ รากผักชีครับ แล้วก็พริกไทยของเขานะครับ แล้วก็ผงพริกไทยไปครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำผึ้งครับ อืมหวาน แล้วก็คลุกเลยครับ
แฟนแม่เราทำอะไรล่ะ
คลุกไปเลยครับซี่โครงเขาครับอือ มันมีตึงสันคอด้วยครับอยู่ในนะครับ คลุกไปครับคลุกไป ต่อไปกันนี้ครับซอสหอยครับ ใส่ไปเลย
เตอร์เตอร์ไปดูที่แม่ทำอะไรมาบอกยาย
คลุกครับคลุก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 
ไปถามว่าจะทำอะไรกัน ก็เก็บห้องนั้นหน่อยสิ
นี่ครับคลุกเข้าไปครับ
ก็รู้ค่ะออกยกราวออกมาเลย เดี๋ยวจะเข้าห้องใน
ซี่โครงชิ้นใหญ่ๆครับ
ในตะกร้าเสร็จครับ พับแต่ว่าคืนไม่เสร็จ
นี่ครับเตาไฟลงมาแล้วครับ นี่ก็ตะแกรงเอาครับ อ๋อ ตะแกรงลงไหมครับ อบไปดีกันนะครับให้มันห่อนๆคาเตียครับอืม อบไปสักกำครับเดี๋ยวก็จะเอาหมูลงครับ นี่ครับต่อไปก็ เอาน้ำมันพืชตานะครับ ตาเพื่อมันติดนะครับ ชุบน้ำมันครับอ่า นี่ครับซี่โครงลงเตาแล้วครับโอ้เพื่อนๆดูครับ นี่ทานอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ซี่โครงครับ ต่อไปก็ ปิดฝาครับ ชิ้นที่หนึ่งลงไปก่อน ปิดฝาไว้เลยครับ นี่เตาผมครับ ถังกรองน้ำนะครับเอามาเนี่ย <laughs> นี่ครับชิ้นที่สองอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวรอกันครับ ตามคิวครับ <laughs> นี่ครับ โอ้คนอยู่ในควันอยู่ฮะ จุดเตากูเลยครับ ย่างสองเตาเลยครับ แสบหูแสบตาเพราะให้แล้วเนี่ย <laughs> น้ำตาไหลละ นี่ครับผมกลับด้านเรียบร้อยนะครับทุกคน ดูสีสันครับอือหือ ซี่โครงย่างครับอือหือสีสันครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้เหมือนกันครับทุกคน เตานี่ใจเครื่องกรองน้ำเก่าครับทำครับ <laughs> อ่าปิดไว้ครับ นี่ครับทุกคน ใส่ยังอย่าง เข้าใจ <laughs> นี่ครับทุกคน สันคอของเขาครับผมจะลงเตาครับ โซกโบกเลยได้กินแล้วนะ นี่ครับ สันคอนี่มันเป็นชิ้นหนาครับต้อง ไฟอ่อนๆครับ หอมขนาดครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็ ผมก็จะปิดเตาอบผมไว้ครับ แค่นี้ครับรออย่างเดียวครับ นี่เตาเล็กครับ อุ้ยห่อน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 อือหือดูครับ เดี๋ยวผมจะกลับนะครับ นี่ผมเอาไฟไว้ด้านข้างครับมันก็เลย เป็นไฟอ่อนๆเหมือนเตาอบอะครับ หมูนี่จะบัสัมผัสกับไฟโดยตรงครับ มันจะอบไว้นี่ครับเอาไว้ไฟข้างครับ นี่ครับ แล้วก็ ปิดฝาไว้เหมือนกันครับอ่า นี่ครับผมเติมถ่านลงไปนะครับทุกคนเพิ่มความแรงครับนี่ให้ดูสีสัน ซี่โครงครับอืมน่ากินขนาดครับ สีสันน่ากินขนาดครับ
ขบมันจาม
<laughs> ไอ้คอมมันแย่งน้องเล่นใช่ไหม <laughs>
แล้วก็ช่วยในขอบหนีให้หน่อย
กระโดดมาเลย กระโดดมาเลย
ขอบหนีเนี่ย
อ่ะเริ่ม
พอใหม่
<laughs> เตียวรุด
ก็อีกรอบนึง รอบนี้กระโดดสูง
หันหน้ามานี่สิ
พอแล้วได้ไหม
นี่ครับทุกคน ดูนะครับพ่นควันออกมาครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับอือหือ กลิ่นหอมมาครับ สันคอชิ้นสวยๆของเขาครับอือหือดูครับ มาดูเตาใหญ่ครับ โอ้ เตาใหญ่กับสวยๆเลยครับ อือหือ สองเตาครับเตากู้ สองเตาครับทุกคน เตาเตาเนี่ยเครื่องกรองน้ำ อันนี้ถังแก๊สรถยนต์ครับ <laughs> เอามาโมดิฟายครับ กลิ่นหอมมาครับ เมนูนี่ต้องบอกนะครับกับอย่าง กับแก้มครับ <laughs> ตะวันกระตกดินแล้วครับ ได้เวลาละ นี่ครับทุกคนชิ้นที่สองของเขาครับลงไปเตาเลยครับอือหือใหญ่บ่ใหญ่พอเด้อโทษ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  เดี๋ยวผมไปทำการปิดฝาเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ปิดฝาไว้ครับชิ้นที่สองครับ นี่ครับซี่โครงเขาครับอุ่นไว้นี่ครับนี่ ย่างตั้งแต่กลางวันครับตอนถึงตอนเย็น นี่นี่ชิ้นสองครับ กลับแล้ว เร่งไฟแล้วครับใส่ทานไหมเร่งไฟ อืมนี่ครับ ปิดไว้ครับ
อันนั้นก็น้ำอัดลมกับ
นี่ครับวันนี้กินกับครอบครัวครับหลายคนอ่า นี่ครับน้องชายมาจากชลบุรีครับ ไปกินน้ำชากันน้ำลำไย
น้ำชาครับ เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ
อ่า น้ำลำไยครับเพื่อนๆ นี่ครับสะพานโค้งเขาครับเนี่ยมาตอนกินมันแรงครับอือหือซี่โครงเขาครับ อันนี้เข ห้องละออนลูกชลบุรีมาซอยเลยครับนี่ <laughs> มือใหม่ครับมือใหม่ อ่าเดี๋ยวซอยก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่านี่ครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
อืมป้าแหม่มอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ให้ <laughs> สองนิ้วเลย ให้สองนิ้วเลย
เอาน้ำได้
อืมนี่ครับสะพานโค้งเขาครับทุกคน เต็มถาดครับ อ่า กินข้าวแรงนะครับวันนี้กับครอบครัวครับ อืม เนี่ยวงนะครับ วงข้างล่างครับวงวัยรุ่น <laughs> นี่ครับวงนี้ครับอ่า
ดูถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
พี่ตุลพี่ตุลจะกินกี่ซี่
สิบสิบแล้วกัน
สิบซี่เอ่อเชตเตอร์กินกับพี่ตุลเลยนะ อืม นี่ครับ พี่มี่จะกินกี่ซี่
สีเดียว
มันไม่กินเยอะนะ
เนี่ย
ทำไปเล่น
กินเลยกินเลย
มันมืดนะครับอ่า นี่ครับทุกคน อืม ครับผมนี่ครับวันนี้บรรยากาศกินกับครอบครัวครับแน่
ตามแป้นะ
เอ้ย ครัวเมืองรถม้าครับ
มา สวัสดีขอบคุณครับอย่าลืมติดตามครัวเมืองรถม้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
ลำเลย
ลำแต้นะ
<laughs> เด็กเทพครับอุ้มยังจาก <laughs> วันนี้กินไปกี่ซี่ครับ
อันนี้น่าจะห้า
วันนี้จะกินกี่ซี่
สิบสิบสิบ
สิบ สิบซี่เอว หลานครับ <laughs> ป้ามาคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ